เบสเซ็กซี่กรุบกรุบเบาๆเจอเหล่าคนในวงการคอมเมนต์ไม่เบาเลยไม่อ่อนโยนเลยแซบไฟลุก ขอหนึ่งช็อตก่อนไปถ่ายละคร เย่เย่โมเมนต์ฉลองช่อง YouTube หนึ่งแสน sub ของแพทริคปวริศ
ของขวัญแสน sub
ซิมมีมอบของขวัญเป็นกำลังใจให้ด้วย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ดีใจด้วยจริงๆ
เฮ้ย ขอบคุณมาก
สบายมากสบายมาก
เพื่อนเพื่อนๆบ้าไปแล้วเว้ย เฮ้ยวันนี้ข่าวดีวันนี้ข่าวดี
เพื่อนเพื่อนผมแสนซับแล้วนะทุกคน
Yeah let's go.
เมื่อซิมมอบของขวัญวันเกิดให้เบียร์ใบหยก
อะไร
อีกฝ่ายขอร้องเพลงภาษาเกาหลีให้ฟังซะงั้น
อะไรของขวัญครับผม ส่วน ของขวัญเกิดครับพี่
ข่าว
ที่เกิดด้วยไงก็เลยมีของขวัญ
ข่าวซื้อ
House House อ่าโอ
ร้องเพลงภาษาเกาหลีด้วย
The Promise
ร้องเพลงภาษาอังกฤษเกาหลีด้วย
생일 축하합니다. 생일 축하합니다.
합니다.
사랑하는 비아바요. 생일 축하.
합니다.
มา thank you ครับขอบคุณครับผมครับ
อ๋อครับผมพี่
ขอบคุณครับ
กินไม่ได้นะพี่
เสร็จเรา
นะ
ปิดท้ายด้วยคลิปร้องสดซิงเกิลโอนตังเบียร์ใบหยก feat กับคิวเทโอปป้า
โอนตัง โอนตัง โอนตังอีกแล้ว โอนตังโอนตังโอนตังอีกแล้วกูส่งไปทางไลน์หนึ่งแสนบาททำไมมันเงียบไม่ตอบ
เฮ้ยเพลงกูลิขสิทธิ์
เวลาสั่งงานมา
เพลงกู
ก็โทรมาย้ำนะทำไมต้องเป็นกูที่โทรมาย้ำนะ